ครับก็ ช่วงที่ผ่านไปแล้วนะครับ ก็เราศึกษามาว่าพระคำก็เป็นความจริงแล้วก็เป็นประวัติศาสตร์ของโลก นะครับตั้งแต่สมัยคนแรกบรรพบุรุษของเรานะครับ ก็เคยมีชีวิตในโลกนี้เมื่อไหร่ แล้วก็อยู่แถวไหน สถานที่สวนเอเดนนะครับ ก็ยังอยู่ในโลกนี้ นะครับแต่ว่ามนุษย์เราก็ทำบาปแล้วก็ถูกไล่ออกจากสวนเอเดนหลังจากนั้นก็ ทางที่เข้าไปสวนเอเดนก็ถูกปิดไว้นะครับ คนสมัยนี้ก็กลับไปสวนเอเดนก็ไม่ได้ นะครับเรื่องเหล่านี้ก็อยู่ในพระคัมภีร์นะครับ หลังจากถูกไล่ออกจากสวนเอเดนแล้วนะครับ มนุษย์ก็แย่ลงไปครั้งหนึ่งทรยศผู้สร้าง พระองค์เองก็ไม่พอพระทัยแล้วก็ลงโทษมนุษย์ด้วยน้ำท่วม นะครับ นอกจากครอบครัวของแปดคนทุกคนก็เสียชีวิต นะครับ ก็เรือของโนอาห์ ก็ ยังอยู่ในโลกนี้นะครับอยู่ที่ภูเขาอารารัต หลักฐานต่างๆ เกี่ยวกับ เรือของโนอาห์นะครับก็เราค้นหาได้อยู่ บางคนก็เข้าไปข้างในเรือของโนอาห์ก็มี นะครับไม่ว่าเป็นการถ่ายรูปนะครับก็ยัง ทำได้อยู่ หลังจากน้ำท่วมนะครับ รุ่งนี้ก็เปลี่ยนเยอะแล้วนะครับเหมือนสิ่งแวดล้อมก็ตามอายุของมนุษย์สั้นลงไปก็ตาม นะครับ แต่อย่างไรก็ตามก็ ไม่ว่าเจอการลงโทษของผู้สร้าง มนุษย์ แย่ลงไปอีกครั้งหนึ่งเพราะว่ามารซาตานก็หลอกลวงตลอด ไม่ให้ มนุษย์ก็อยู่ฝ่ายผู้สร้างนะครับแต่ว่าห่างไกลจากผู้สร้าง อันนี้ก็เป็นแผนการของมารซาตาน หลังจากน้ำท่วมนะครับก็มนุษย์ก็ มีชีวิตต่อ หมายความว่า ทุกคนก็เป็นเชื้อสายของแปดคน นะครับเฉพาะ ลูกของโนอาห์3 คนก็เป็นบรรพบุรุษของมนุษย์ เมื่อเวลาผ่านไปนะครับก็จำนวนคนก็มากขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ถึงสมัยหอบาเบล นะครับมนุษย์ก็มาร่วมกันแล้วก็สร้างหอบาเบล ที่ทิศตะวันออกกลาง แต่ว่าผู้สร้างก็ไม่พอพระทัยเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ลงโทษมนุษย์ให้มนุษย์ก็มีภาษาหลายภาษา เมื่อสื่อสารก็ไม่ได้นะครับ มนุษย์ก็ ต้องแยกไปด้วยกัน นะครับเหมือนกันว่ากระจัดกระจายไปทั่วโลก บางคนก็ ย้ายไปภาคใต้นะครับก็ตั้งประเทศแอฟริกา บางคนก็ย้ายไปภาคเหนือก็ตั้งประเทศ รัสเซียเมืองจีน นะครับบางคนก็ย้ายไปทิศตะวันออก ตั้งเอเชีย นะครับบางคนก็ไป ทิศตะวันตกก็กลายเป็นคนฝรั่งนะครับคนยุโรป อย่างนั้น เพราะฉะนั้นหลังจาก สมัยหอบาเบลล่ะครับซึ่งเป็น ประมาณ 4,000 กว่าปีก่อน นะครับในโลกนี้ก็มีเผ่าหลายเผ่าขึ้นมา บอกแล้วนะครับแต่ละประเทศนะครับมีประวัติศาสตร์ของประเทศของตัวเอง แล้วก็ มีหลักฐานต่างๆบางประเทศก็จดไว้ประวัติของประเทศของตัวเองนะครับแต่ว่าหลักฐานก็ตามนะครับหนังสือที่จดไว้ก็ตามนะครับ ก็มี หลังจากประมาณ 4,000 ปีก่อนแค่นั้น นะครับหมายความว่ามากกว่า 4,000 ปีนะครับก็ไม่มีหลักฐาน แต่ภายใน 4,000 ปีก็มีหลักฐานต่างๆด้วย เพราะฉะนั้นก็ ประวัติของโลกนี้นะครับก็ประมาณ 6,000 ถึง 10,000 ปีตั้งแต่สมัยคนแรกถึงปัจจุบันนี้ นะครับ แล้วก็มีบางคนก็ มีคำถามเกิดขึ้นนะครับ ประเทศไทยก็มีศาสนาของเราเอง ทำไมต้องนับถือศาสนาของคนฝรั่ง ศาสนาของคนฝรั่งก็ ไม่ยาวด้วย พูดถึงพ.ศ.นะครับ ปีนี้นะครับก็ 2557 เนาะ แต่ว่าคศนี่ประมาณ 2014 แค่นั้นหมายความว่าประวัติของ ศาสนาคริสต์สั้นกว่าศาสนาพุทธนะครับ แต่จริงๆแล้วนะครับเมื่อเราศึกษาประวัติของโลกเมื่อกี้บอกแล้วนะครับประมาณ 6,000 ถึง 10,000 ปี นานสมควรนะครับ แต่ทำไมหลายคนก็เข้าใจผิดว่าประวัติของศาสนาคริสต์ก็ประมาณ 2014 แค่นั้น เพราะว่า ตั้งแต่พระเยซูคริสต์เกิดมาในโลกนะครับ มีปฏิทินใหม่ก็คือคศ แต่ว่าจริงๆแล้วนะครับประวัติของโลกตามพระคัมภีร์นะครับก็ก่อนพระเยซูคริสต์เกิดมาในโลกก็ยังมีอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเราดูประวัติ แผนที่ประวัตินี้นะครับเราก็รู้ชัดเจนว่า ศาสนาพุทธขึ้นมาประมาณ 2,500 กว่าปีก่อน จากปัจจุบันนี้เนาะ ที่ประเทศอินเดีย หมายความว่า เมื่อประมาณ 2,500 กว่าปีก่อนนะครับ มีประเทศอินเดียแล้ว เพราะว่าสมัยหอบาเบลเกิดขึ้นประมาณ 4,000 ปีก่อน เมื่อมีประเทศอินเดียแล้วนะครับ หมายความว่ามีคนแล้ว แล้วก็ ตั้งศาสนาพุทธขึ้นมา พูดได้ว่าศาสนาก็มาจากคนแต่ว่าคนก็มาจากไหนมาจากผู้สร้างอย่างนี้แหละ นะครับ ชัดเจนมากนะครับ พูดถึงอิสลาม เป็นยังไงครับ ตามที่เราเรียนจากโรงเรียนทั่วไปนะครับ ศาสนาอิสลามก็ ขึ้นมาที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย เมื่อไหร่ เมื่อประมาณคศ570 ปี นะครับเริ่มมีศาสนาอิสลาม หมายความว่าจากปัจจุบันนี้ก็ประมาณ 1,500 กว่าปีก่อนแค่นั้นนะครับ มันสั้นมากนะครับ แต่ว่ายังไงก็ตามก็ เมื่อศาสนาอิสลามขึ้นมาแล้วนะครับก็มี ประเทศซาอุดิอาระเบียมีคนซาอุดิอาระเบียแล้วนะครับหมายความว่า ศาสนา มาจากคน แต่ว่าคนก็มาจากไหน มาจากผู้สร้างนะครับแล้วก็พระคำก็เป็น คำของผู้สร้างเอง แต่ว่า พูดถึงปฏิทินคศ นะครับปีนี้ก็คศ2014นะครับบอกแล้วนะครับ ทำไมพระเยซูคริสต์เกิดมาในโลกแล้วก็เกี่ยวกับประวัติของมนุษย์ยังไง ช่วงที่ผ่านไปแล้วนะครับก็เรา เรียนมาแล้วว่า สมัยของสวนเอเดนก็ตามสมัยของน้ำท่วมก็ตาม สมัยของหอบาเบลก็ตามนะครับ มนุษย์ก็ถูกมารซาตานก็หลอกลวง แล้วก็ เย่ลงไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อเป็นอย่างนั้น ผู้สร้างก็ลงโทษมนุษย์ นะครับเหมือนกันว่าถูกไล่ออกจากสวนเอเดน แล้วก็ทุกคนก็เสียชีวิตนอกจากครอบครัวโนวาห์ แล้วก็มีภาษาหลายภาษาวุ่นวายกระจัดกระจายไปทั่วโลกอย่างนั้น ทำไมจิตใจของมนุษย์ก็แย่ลงไป มนุษย์ก็พูดได้ว่า ผู้สร้างก็อยู่ท้องฟ้า เราก็อยู่ที่นี้ เพราะฉะนั้นเราไม่เห็น มันอยู่ไกลเกินไป เพราะฉะนั้นเราก็เชื่อผู้สร้างได้ยังไง เราไม่เห็นผู้สร้าง จับไม่ได้ นะครับ ก็มีข้ออ้างตลอด เพราะฉะนั้นผู้สร้างเองก็บอกว่าอย่างนั้น ผู้สร้างก็จะลงมา เกิดมาเป็นมนุษย์จะช่วยมนุษย์ตรงๆ แต่จริงๆเรื่องนี้นะครับก็ ตั้งแต่มนุษย์หลงทาง สมัยของ อาดัมกับเอวานะครับ ตั้งแต่คนแรก นะครับหลังจากมนุษย์ก็หลงทางมาแล้วนะครับ ผู้สร้างก็สัญญากับมนุษย์ทุกคนว่า ถึงเวลาก็พระองค์ก็จะช่วยเหลือ นะครับ จริงๆนี่วิธีที่ มนุษย์ พ้นจากการลงโทษแล้วก็ คืนดีกันกับพระองค์นะครับก็คือเกี่ยวกับความเชื่อตรงๆเหมือนกันว่า ไม่ว่าอาดัมกับเอวาก็ทำบาปแล้วหลงทางแล้วนะครับก็กลับใจแล้วก็มีความเชื่อกับผู้สร้างตลอด ไม่เป็นไร คืนดีกันกลับได้ นะครับ ก็ ทุกสมัยก็เหมือนกันนะครับหลักเดียวกัน แต่มนุษย์ก็บอกว่า พระองค์ก็อยู่ไกลเกินไปนะครับห่างจากเรามากมากเกินไป เพราะฉะนั้นผู้สร้างก็บอกว่าโอเคอย่างนั้น ผู้สร้างเองก็จะลงมา แล้วก็เกิดมาเป็นมนุษย์ แล้วก็จะช่วยตรงๆเพราะฉะนั้นตามที่พระคำสัญญากับมนุษย์ ตั้งแต่สมัย มนุษย์คนแรกก็หลงทางมานะครับ พระองค์ก็เกิดมาในโลกเมื่อ 2044 ปีก่อนอย่างนั้น แต่จริงๆก็วันที่เกิดมาในโลกนะครับวันที่พระองค์ก็เกิดมาในโลก ก็ไม่ชัดว่าวันที่เท่าไหร่นะครับแต่จริงๆนี่ ปฏิทินข้อสอนะครับ ก็พวกแคทอลิกก็ตั้งขึ้นมาเอง แต่ว่าประมาณอย่างนั้น นะครับ เรื่องที่พระเยซูคริสต์เกิดมาในโลกนะครับก็เป็นเรื่องความจริงก็เป็นประวัติที่เรามีหลักฐานต่างๆ เมื่อประมาณ 2014 ปีก่อนนะครับพระองค์ก็เกิดมาในโลกนี้ นะครับ ก็เป็นคำทำนายในพระคัมภีร์เดิมนะครับ เพราะฉะนั้นตั้งแต่พระเยซูคริสต์เกิดมาในโลก พระคำก็พูดถึงชีวิตของพระเยซูคริสต์ พระเยซูคริสต์ก็เป็นผู้สร้างเองนะครับแต่ว่าเมื่อพระองค์ก็เกิดมาในโลก เรียกพระองค์ว่าก็เป็นพระเยซูคริสต์ มีความหมายอย่างนั้น แล้วก็เมื่อเราดูพระคัมภีร์นะครับ ก็จริงๆก็มี ข้างในก็ แยกเป็นสองเล่มใหญ่นะครับไม่ว่าทั้งหมดก็66เล่มนะครับ ก็คือหลังจาก พระเยซูคริสต์เกิดมาในโลกเรียกว่าเป็นพระคัมภีร์ใหม่ เกินพระเยซูคริสต์เกิดมาในโลกนะครับเป็น พระคัมภีร์เก่าพระคัมภีร์เดิมนะครับ เพราะฉะนั้น พระคัมภีร์ นี้นะครับก็มีพระคัมภีร์เดิมแล้วก็มีพระคัมภีร์ใหม่ด้วย แต่ว่าตั้งแต่พระเยซูคริสต์เกิดมาในโลก นะครับแยกเป็น พระคัมภีร์เดิมกับพระคัมภีร์ใหม่อย่างนั้น เมื่อเราดูพระคัมภีร์เดิมนะครับก็มีคำทำนายว่าพระเยซูคริสต์จะเกิดมาในโลก แล้วก็เมื่อเรา <coughs> ดูพระคัมภีร์ใหม่นะครับ จุดเขียนไว้อย่างชัดเจนว่าตามที่พระคัมภีร์เดิมก็มีคำทำนายแล้วนะครับ พระเยซูคริสต์เกิดมาในโลกนะครับเหมือนกันว่าสถานที่เกิดมานะครับแล้วก็ช่วง ที่พระเยซูคริสต์เกิดมาในโลกนะครับ หลายคนก็ต่อต้าน เหมือนกษัตริย์เฮโรดนะครับแล้วก็ฆ่า เด็ก เล็กๆนะครับหลายหลายคนนะครับเพราะว่าเรื่องเรานี้ก็เป็นคำทำนายในพระคัมภีร์เดิมด้วย เฮโรดก็เป็นผู้ที่ ทำตามคำทำนายใน พระคัมภีร์เดิมนะครับไม่ว่า เขาเองก็ไม่ได้รู้เรื่องนั้น นะครับ แต่ว่ามนุษย์เรานี่พ้นจาก แผนการของพระองค์ก็ไม่ได้ ยังไงก็ตามนะครับ พระเยซูคริสต์ก็เกิดมาในโลกเพื่อจะช่วยเหลือมนุษย์ ให้มนุษย์ทุกคนก็พ้นจากการลงโทษความบาป บางคนก็อาจจะถามว่า อย่างนั้น พระเยซูคริสต์ก็ช่วยมนุษย์ยังไง ลงมาในโลกนี้แล้วเคยทำอะไรบ้าง ครับชีวิตของพระเยซูคริสต์นะครับ เกิดมายังไงแล้วก็ดำรงชีวิตยังไง เคยทำอะไรบ้างนะครับเคยแสดงการอัศจรรย์ยังไง ช่วยเหลือมนุษย์ ให้ คนพิการก็ กลายเป็นคนปกติ บางคนก็เสียชีวิตแล้วนะครับแต่ว่าพระองค์ก็ช่วยเหลือให้ขึ้นมาจากความตายก็มี นะครับ บางครั้งนะครับ ไม่ว่าเป็นธรรมชาติก็เชื่อฟังคำสั่งของพระองค์เหมือนกันว่าพระองค์ก็ เคยเดินบนน้ำทะเลก็มี พระองค์ก็สั่งให้พายุใหญ่ก็เงียบ ก็มีนะครับ ไม่ว่าเป็นคนก็ตามไม่ว่าเป็น ธรรมชาติก็ตามนะครับเชื่อฟัง พระเยซูคริสต์ สุดท้ายก็พระเยซูคริสต์ก็ สิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน เคยมีชีวิต33ปีในโลกนี้นะครับ แล้วก็พระองค์ก็ยอมสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนนะครับ ทำไมอ่ะ เพราะว่าพระองค์ก็ ตายแทนคนบาป เป็นเรื่องที่สำคัญมากที่สุดแต่ว่าไม่ใช่สิ้นพระชนม์เท่านั้นนะครับแต่ขึ้นมาจากความตายด้วย คนเรานี่นะครับ กลัวความตาย ทำไมเพราะว่า พ้นไม่ได้ สู้กับความตายก็ไม่ได้ และยิ่งแย่กว่านั้น หลังจากเสียชีวิตไปแล้วนะครับ ตกไปนรกเพราะว่าอยู่กับมารซาตานด้วย เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสาเหตุที่ทำไมมนุษย์ทุกคนก็กลัวความตาย แต่ถ้ามีผู้ใดที่ ไม่ตายนะครับไม่ว่าตายแล้วยังขึ้นมาจากความตายนะครับก็เป็นเรื่องการอัศจรรย์จริงๆเป็น ผู้ที่ช่วยมนุษย์ได้ พระเยซูคริสต์เป็นผู้สร้างเองนะครับ เหนือกว่ามารซาตานเหนือกว่าความตาย เหนือกว่าทุกสิ่งทุกอย่าง มนุษย์เองนะครับ ช่วยซึ่งกันและกันไม่ได้ เพราะเหมือนกับว่าคนบาปก็ช่วยคนบาปได้ยังไง เมื่อเราดูพระคัมภีร์นะครับ ก็ ลูกหนึ่งคน ลูกของแม่ไม้นะครับ เสียชีวิตไปแล้วนะครับ ก็ แม่ไม้นะครับ ร้องไห้มากนะครับเพราะว่าเสียใจจริงๆอ่ะ แม่ไม้ก็เพิ่งอาศัยลูกชายนะครับ แต่ว่าลูกชายคนนี้ก็เสียชีวิตไปแล้ว โอ้โหอันนี้ก็โดนหนังมากๆไม่มีความหวัง แต่เวลานั้น พระเยซูคริสต์ก็ มานะครับแล้วก็แม่ไม้ก็เจอพระเยซูคริสต์ เมื่อลูกชายนะครับก็เสียชีวิตนะครับบางคนก็อาจจะ มาบอกกับแม่ไม้คนนี้ว่า บอกลูกชายก็ให้ขึ้นมาจากความตายสิ คำพวกเขานี่ช่วยคนตายก็ไม่ได้ ทำไมครับเพราะว่า ผู้ที่พูดอย่างนี้เขาเองก็สู้กับความตายก็ไม่ได้เขาต้องเจอความตายเหมือนกัน เหมือนกับว่าคนตายก็ช่วยคนตายก็ไม่ได้ แต่ว่าเมื่อพระเยซูคริสต์ก็มานะครับแล้วก็ เจอแม่ไม้คนนี้นะครับ มองเห็นว่าแม่ไม้คนนี้ก็มีความเชื่อกับ พระเยซูคริสต์เอง เวลานั้น พระเยซูคริสต์ก็ ช่วยนะครับแล้วก็ให้ลูกชายคนนี้ก็ขึ้นมาจากความตาย ทำไมทำอย่างนี้ได้ โดยฤทธิ์เดชของพระองค์นะครับ พระองค์ก็เหนือกว่า ความตาย พระองค์เป็นผู้ที่ พ้นจากความตาย เพราะฉะนั้น ช่วยคนตายได้ ให้คนตายก็ขึ้นมาจากความตาย เพราะฉะนั้นพระองค์เองนะครับก็สิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนนะครับ แต่ไม่จบ หลังจาก3 วันผ่านไปแล้วนะครับ วันที่3พระองค์ก็ขึ้นมาจากความตาย แล้วก็ยังอยู่ในโลกนี้นะครับอีก40 วัน หลังจากนั้นก็ขึ้นไปท้องฟ้านะครับ และพระองค์ก็บอกว่า พระองค์ก็จะเสด็จมา เหมือน พระองค์ก็ขึ้นไปท้องฟ้า นะครับเหมือนกับว่าเมื่อพระองค์ก็ขึ้นไปท้องฟ้านะครับก็ไปยังไงก็พระองค์ก็จะลงมาแบบนั้น คริสเตียน พวกเรานะครับก็กำลังรอคอยเวลาที่พระองค์เสด็จลงมาอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่า พระเยซูคริสต์เองนะครับก็สิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน อันนี้มีความหมาย ทำไมพระองค์เองนะครับไม่ว่าเป็นผู้สร้างเองก็ทำไมต้องสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนนะครับ พระคัมภีร์ก็บอกว่า พระองค์เองนะครับก็มีฤทธิ์เดชอำนาจที่ไถ่ล้างบาป ครับก็เราจะดูพระคำเนาะ พระคัมภีร์นะครับมัทธิวบทที่9มัทธิวบทที่9นะครับข้อที่6พระคัมภีร์ใหม่ครับเดี๋ยวจะพูดถึงพระคัมภีร์ใหม่ พระธรรมมัทธิวบทที่9ข้อที่6ก็บอกว่า ทั้งนี้เพื่อให้ท่านรู้ว่า บุตรมนุษย์ มีสิทธิอำนาจในโลกที่จะอภัยบาปได้ นะครับหมายความว่าพระเยซูคริสต์ก็มีฤทธิ์เดชอำนาจที่จะอภัยความบาป เมื่อเราศึกษาประวัติศาสตร์ของโลกนะครับรู้ว่าบรรพบุรุษของเราก็เคยทำบาป เพราะฉะนั้นทุกคน นะครับก็เป็นเชื้อสายของคนบาป เมื่อเราก็เป็นคนบาปแล้วนะครับ เมื่อโตขึ้นไปเรื่อยๆนะครับก็ตลอดชีวิตก็เราพ้นจากความบาปก็ไม่ได้ พระองค์ก็บอกว่าเราต้องตกไปนรกเพราะเราเป็นคนบาป คนบาปก็เข้าไปสวรรค์ก็ไม่ได้เพราะว่าสวรรค์ก็เป็นสถานที่บริสุทธิ์นะครับเหมือน พระลักษณะของพระองค์เอง เมื่อเราเป็นคนบาปแล้วก็เข้าไปแผ่นดินสวรรค์นะครับโอ้โหอันนี้ไม่ถูกต้องไม่ยุติธรรม เพราะฉะนั้น เมื่อพระองค์ก็เป็นผู้ยุติธรรม ผู้ชอบธรรมผู้บริสุทธิ์นะครับ สวรรค์ก็เป็นสถานที่คนบริสุทธิ์เท่านั้น ก็เข้าไปได้ เพราะฉะนั้นเมื่อเราก็เป็นคนบาปนะครับในโลกนี้ก็ไม่มีใครเข้าไปแผ่นดินสวรรค์ได้ นอกจากว่า ถูกไถ่บาปก่อน ผู้ใดที่ พ้นจากความบาป ผู้นั้นก็เข้าไปแผ่นดินสวรรค์ได้ อันนี้ก็เป็น สาเหตุที่ทำไมพระเยซูคริสต์ก็ต้องสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน อันนี้เป็น สาเหตุที่ทำไมผู้สร้างเองก็ลงมาในโลกเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วก็สิ้นพระชนม์แทนมนุษย์ทุกคน นะครับ พระองค์ก็สิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน เพราะทุกคนก็ทำบาปทุกคนเป็นเชื้อสายคนบาป เพราะฉะนั้น ทุกคนต้องตายแต่ว่าพระองค์เองก็ตายแทนคนบาป ขอบคุณพระเจ้า นะครับเหมือนอย่างนี้นะครับ ครับก็อันนี้เป็นแผ่นดินสวรรค์ แล้วก็ เราทุกคนก็อยู่ที่นี่ครับ เมื่อพูดถึงชีวิตของแต่ละคนนะครับบอกแล้วนะครับทุกคนก็เป็นเชื้อสายของคนบาป แต่บางคนก็พยายามทำดีด้วยเนาะ คนนี้นะครับก็อาจจะเป็นคน ธรรมดา เหมือนกันว่าสร้างความดีอย่างนี้ อันนี้ก็เป็นความดีนะครับ ความดี สร้างความดีก็แค่นี้ครับ แต่ว่าเขาก็ยังไปสวรรค์ก็ไม่ได้ทำไมเพราะว่ามีความบาป ความบาปก็หนาขนาดนี้ครับ ก็เหมือนกันว่าคนนี้ก็เป็นคนทั่วไปเนาะ แต่คนนี้ก็เป็นคนที่ ชีวิตแย่กว่าคนธรรมดา เขาก็สร้างความดีแค่นี้ครับอันนี้เป็นความดี พยายามทำดีที่สุดแต่ว่าขึ้นไปแค่นี้นอกจากนี้ก็โอ้โหคนนี้นี่เต็มด้วยความบาป หนา อย่างนี้ คนนี้ชีวิตแย่กว่าคนนี้ครับ แต่ว่าดูคนนี้นะครับคนนี้นี่ มีชีวิตดีที่สุดในโลก สร้างความดีนะครับสร้าง แต่ว่า พระคัมภีร์บอกว่ายังไงรู้ไหมครับ ปฐมกาล พระคัมภีร์นะครับ พระคัมภีร์โรมครับโรมพระคัมภีร์ใหม่ พระคัมภีร์ใหม่นะครับ โรมบทที่3บทที่3นะครับข้อที่23ก็บอกว่าเพราะว่าทุกคนทำบาปและเสื่อมจากพระสิริของพระเจ้า ที่นี้เขียนชัดเจนนะครับเพราะทุกคนทำบาปและเสื่อมจากพระสิริของพระเจ้า ตามที่พระคำเขียนไว้นะครับ ทุกคนทำบาปหมายความว่าคนนี้เป็นคนทั่วไปก็ทำบาปหนาขนาดนี้ คนนี้เป็นคนร้ายมากนะครับ ความบาปของเขาก็หนาขนาดนี้คนนี้เป็นคนที่ มีชีวิตดีมากนะครับ อย่างนี้เป็นความดีเนาะดีมากๆแต่เมื่อกี้ก็พระคำก็เขียนไว้ชัดเจนว่าทุกคนก็เป็นคนบาปทุกคนทำบาปและเสื่อมจากพระสิริของพระเจ้าก็หมายความว่าคนนี้ก็ยังไปถึงแผ่นดินสวรรค์ก็ไม่ได้เพราะว่าเสื่อมจากพระสิริของพระเจ้า อันนี้ก็เป็นความบาป คนนี้มีความบาปนิดเดียวนะครับโอ้โหเปรียบเทียบกับคนนี้นะครับที่นี่ก็ โอ้โหดีมากๆคนนี้ก็แย่มากๆนะครับ หลายคนก็อาจจะบอกอย่างนี้นะครับอันนี้ก็เป็นนรก คนนี้ ชีวิตก็แย่มากๆนะครับมีความบาปหนาขนาดนี้อาจจะเป็นคนฆ่าคนอย่างนี้ ตกไปนรกแน่นอน คนนี้เป็นยังไงคนทั่วไป คนนี้มีความดีดีขนาดนี้แต่ว่ามีความบาป อย่างนี้ก็รู้สึกว่าก็ยังไปสวรรค์ไม่ได้ โอเคละ แต่ว่าคนนี้เป็นยังไงครับ บางคนก็อาจจะสงสัยว่าคนนี้นี่ มีชีวิตดีที่สุด น่าจะพิจารณาดูนิดหนึ่ง คนนี้ก็ดีกว่าคนนี้ แต่ว่าตามที่พระคำเขียนไว้เมื่อกี้นะครับโรมบทที่3ข้อ23นะครับบอกว่าทุกคนทำบาปและเสื่อมจากพระสิริของพระเจ้าเสื่อมจากพระสิริของพระเจ้าก็หมายความว่ายังไปแผ่นดินสวรรค์ก็ไม่ได้มีความหมายอย่างนั้น ตกไปนรกเหมือนกันนะ เมื่อเราพูดถึงจุดนี้นะครับ ดูสิครับแตกต่างกันยังไง แม้ว่าเป็นคนบาป แล้วก็มีความบาปหนาขนาดนี้ คนนี้ยังตกไปนรกแต่ว่าคนนี้ก็มีความดีสูงมากๆนะครับแต่ว่ายังเสื่อมจากพระสิริของพระเจ้ามีความบาปนิดเดียวก็ตกไปนรกเหมือนกัน เหมือนกับบางคนก็ เหมือนกันว่า ตก เนี่ยที่ห้องน้ำนะครับแล้วก็ มันขี้นี่เนี่ย เต็มด้วยร่างกายนะครับ เปียกหมดเลย นะครับสกปรกมากๆเหม็นก็เหม็น นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ล้างทั้งหมด แต่ว่าขี้ก็ยังติดกับ ร่างกายก็นิดเดียวยังเหม็นอยู่ เมื่อเหม็นนะครับ เป็นคนสกปรกเหมือนกัน นะครับ ตามความคิดของมนุษย์ทั่วไปนะครับ คนนี้นี่ตกไปนรกแน่นอนแต่ว่าคนนี้นี่น่า จะขึ้นไปสวรรค์น่าจะเมตตา อันนี้เป็นความคิดของ คนทั่วไปความคิดไฟมนุษย์เรานะครับแต่ว่า ผู้สร้างก็บอกว่าอย่างไงครับเป็นผู้พิพากษา นะครับ คนบาปก็คิดยังไงก็เป็นเรื่องของเขา สำคัญที่สุดคือการตัดสินของผู้สร้างผู้ตัดสินผู้พิพากษานะครับ ผู้สร้างเขาบอกว่าคนนี้เหมือนกันตกไปนรกเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นดูสิครับ ความบาปใหญ่ความบาปเล็ก เหมือนกันนะทุกคนก็ไปสวรรค์ไม่ได้ ตกไปนรก ดังนั้นก็ ใครจะไปสวรรค์ได้ เดี๋ยวเราหาคำตอบ ช่วงต่อไปครับพักผ่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะกลับมาครับขอบคุณครับ